ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้นะคะ ก็ โอ้ได้เวลาแล้วนะ เปลี่ยนแบตคันเก่านะทุกคน ค่ะมาไปเปลี่ยนแบตเตอรี่นะทุกคน โอ้ ไหนจะแบตแบตเตอรี่รถไถไหนจะแบตเตอรี่รถยนต์นะทุกคน นี่เราก็มาใช้บริการร้านนี้นะ อ่ารถคันที่ขี่อยู่ตอนนี้ก็คือ อ่า มาใช้บริการร้านนี้เหมือนกันนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเขาจะรับ turn ไหม ปกติแล้วเขาจะรับ turn นะ แบตเก่านะคะ มา turn แบตใหม่นะทุกคนก็ จะได้ส่วนลดอยู่ที่เอ่อ ส่วนลดอยู่ที่ลูกละสามร้อยบาทนะ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะมีให้ turn ไหม ใช่คนเก่าที่เรามาซื้อรถก่อนไหมเนี่ย เหมือน หรือว่าเราจำไม่ได้ ส่วนมากถ้าเราเปลี่ยนแบตเนี่ยเขาจะให้ turn เนาะ ก็จะตีราคาในซื้อแบตเก่านะของเรานะ ราคาอยู่ที่ลูกละสามร้อย ว่ามันใช้นานแล้วนะคะ มันต้องได้ชาร์จเอาอยู่ตลอดก็เลย อ่ะ ตัดความรำคาญมันต้องต้องเปลี่ยนเนาะ มันหมดอายุก็ต้องเปลี่ยนนะ เราก็เลย มาซื้อใหม่กันเลย แล้วก็ขนกลับเต็มคันรถนะทุกคนก็ อ่ามาเปลี่ยนแบตด้วยนะ แล้วก็เอาปุ๋ยนะไปใส่มันสำปะหลังด้วยนะทุกคนเนี่ย อ่าชีวิตเกษตรกรก็มีการลงทุนเยอะเหมือนกันนะทุกคน เนาะ เราทำสวนมันเราก็ต้องเอ่อใช้ปุ๋ยใช้อะไรหลายๆอย่างเนาะ มาแล้วหมูอ้วน วางรถนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้มาได้ไหม มาได้ไหมลูก <laughs> อ่ะลุ้นกันลุ้นหมูอ้วนข้ามถนน เดินมาอยู่จุดตรงกลางก็ได้ลูก
แล้ว
อ่ะ
ใกล้จะหมดแล้ว
โอ้ไม่ได้มาสักทีละทีนี้ โอ้โห อ่ะ อ่ะ จะได้มาไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย ไป
จากคนไทย
ไป ห่วย โอเคไป หายกันแล้วแล้วก็กลับบ้านกัน อ้วนซื้ออะไรนะ
มัน
ไข่ตุน โอ้ย ไม่มาตุนเอาอยู่หื่นนะ
มันไม่แซ่บนะของเขาอ่ะ
แม่นบ่
มันไม่
แซ่บคือเดียว
มันไม่นุ่มเหมือนของเขาอ่ะ
เราต้องใส่น้ำหรือเปล่ามันถึงนุ่มอ่ะ ตุนไข่มันต้องใส่น้ำมันถึงจะนุ่ม
ใช่
แม่เคยตุนมันไม่เสื้อน้ำแล้วมันแหละ
มันแข็ง
อันนั้นโพดมันแข็งมันชะมัดโพดนะ แน่นมากเลย
ความนุ่มๆ
อืม นุ่ม
แต่หนูรู้สูตรแล้วหนูก็จะทำแต่บางทีมันก็ลืมลืม
ๆลืมลืม
ใช่บางทีตอนนั้นหนูทำหนูก็
พ่อเราซื้อหมดทุกอย่างแล้วใช่ไหมไม่ได้ลืมอะไรแม่นบอก
ไม่ได้ลืม
อืม คิดว่านะไม่ลืมนะ
โอ๊ย แม่
นี่พญาเต่างอฮะ
วัน แม่ วันเสาร์หนูจะได้ไปแข่ง
ทำไม
เอ แมท
อะไรนะ
วันเสาร์หนูจะได้ไปแข่ง เอ แมท
บอกอ้าว
อยู่ที่มหาสารคาม
โอ้
ตอนแรกก็จะได้ไปร้อยเอ็ดแต่ว่ามันเต็ม
เอามันเต็มเหรอ
ก็เลยได้ไปมหาสารคาม
อ๋อ อ่า ก็ได้ไปไกลกว่าร้อยเอ็ดสิ
เหรอ
สารคามไกลกว่านะ
หนูคิดว่าร้อยเอ็ดไกลกว่า
ฮะ
หนูคิดว่าร้อยเอ็ดไกลกว่า
มีให้ร้อยเอ็ดนะโอ้สารคามไกลกว่า อืมสารคามไกลกว่าร้อยเอ็ด
อืมหนูดีเลยมาก
อืมอร่อยมากแซ่บละเอ็นหิวนะ ตอนนี้คือหิวคืออร่อยทุกอย่าง อืม แล้วก็เราก็จะไปเปลี่ยนแบตเพราะเราก็หิวแล้วเลยตาเบิ่งมันๆแล้วค่อย
รอดูว่าหนูจะ
<laughs> พ่อก็หิวแล้ว
ละหรือเปล่า
แกงตัดมะเงาบ่แกงปลาใส่
เชิญมาชมดีกว่า
ใช่ใส่หน่อไม้ส้มอร่อย
มะเงาดีกว่า
อืมเชิญมาชมเจ็บกว่า
มะเงาแซ่บกว่า
อ้าว วันนี้ ปักเน่าชื่อๆวันนี้
ทานแกงทำไม
เออเห็นได้ปักเน่ากันนะก็เก่งเก่งตัวนึงมืออื่นก็จงเชิญมาชมตัวนึงนะโอนเนาะ อืม
ปลาดุกที่โตเลย
จักตัวนะ
สี่ห้า
ซี่กับตัวใหญ่อยู่บ่
เนี่ยกันสองโต
บ่
น้อยก็สองโต
โอเค
เงาสูตรนำ
เพียงนาวสูตรน้ำ แล้วก็มา ด้วยเมนูเย็นนะทุกคน โซเลกันแล้วกับพ่อแทนนะบอกว่า ค่อยจะแกงใส่หน่อไม้ดอง พ่อแทนจะแกงใส่ชะอมนะคะอ่ะ งานนี้ก็ยอมพ่อแทนไปก่อน อืมยอม พ่อบ้านไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะแกง ใส่หน่อไม้ดอง เพราะว่าปลาเรามีหลายตัวอยู่ เราก็เอาเนื้อปลาลงก่อนนะทุกคน ให้เนื้อปลามันสุกได้ที่เนาะ เพราะว่าปลาดุกเนี่ยปลาดุกบ้านเราเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไรเนื้อมันจะเหนียวนิดนึง เราก็อ่อมแป๊บนึง ค่อยใส่ ชะอมนะทุกคน เราก็จะใส่ยอดชะอมลงไปแล้วทุกคน ยอดชะอมนี่ถ้าเราแกงเนี่ย มันก็จะกิน หอมนะคะไปถึงสามบ้านเลยนะเหมือนเราปิ้งเห็ดไข่นะคะทุกคน เนี่ยเพราะว่าเขาจะรู้ได้เลยนะแบบอ๋อบ้านหลังนี้แกงชะอมนะ นี่ เขาเรียกว่า อะไรแกงทีหอมสามบ้าน ทะลุสามบ้าน เขาจะรู้ได้เลยนะว่าเรามีเมนูแกงชะอมวันนี้ เนี่ยเสร็จแล้วนะคะเมนู แกงชะอมของเราเอาเพาะติ๊บข้าวเนี่ย
เราไปกินบ่
มื้อเย็นของเรานะเสร็จแล้วหลังจากสูรีมานำรถนะทุกคน เราก็ เออยอมให้พ่อนะคะหนึ่งวันจัดเมนูนี้ให้
แม่ดู
อะไร
ตุ๊กตา นี่ก็จะเสร็จแล้วเดี๋ยวหูอีกข้างนึง
อืมนะโอเคป้าไปกินข้าว
โอเค
นี่นะคะ แกงชะอมใส่ปลาดุกนะคะก็อร่อยไปคนละแบบเนาะแกงใส่หน่อไม้ดองมันก็จะไปอีกรสชาติหนึ่ง มันก็จะดับคาวนะแต่เราใส่ชะอมนี่มันก็ไม่คาวเหมือนกันเพราะว่าเราต้มน้ำให้เดือดก่อนที่จะลง อ่าหม้อนะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
น้องไม่ได้ดูหนูกินเลย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ดูหนูกินเลยวะซ่านอ่ะ อยากกินโชว์ เอฟ ซี อืม สดน้ำแซ่บๆเลย ร้อน <laughs> อืมแซ่บไปอ้วน
แซ่บมาก
สุดยอดนะแกงชะอมใส่ปลาดุกนะคะทุกคนนะ ประมาณนี้ก็แล้วกัน อย่าดูอ้วนเยอะเดี๋ยวจะหิวไปตามอ้วน